สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พอๆกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องระหว่างอยู่กำได้ลงมาย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหยังวัดติ ปาแต่ลูกชายนอน ปาแต่ลูกชายนอนจะแข้งขา โอ้ยพี่น้องเอ้ย เท่าแม่กันหากะเมื่อวังหัน เมื่อคืนนี้มาแต่เท่าแม่แม่ใหญ่บ่ได้มาน้องดีแท็กไข่ มากับเท่าแม่แล้วก็เคยใหม่ แม่น้องเทน เบาใจเนาะมา <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย คนน้อยพี่น้องเลยนอน นอนลูก แอะว่าซั่น เมื่อคืนนี่หมอนยืงท้องพี่น้อง แท้เฮาก็บ่ได้กินพี่สัง สงสัยกิน ต้มหักไม้นี่แหละ เฮาก็เจ็บท้อง น้ำหอนก็ตักเลียนกันอยู่ อันนะพ่อ เบาไข้บ่สบายพี่น้องลูกบ่ได้เลย กำลังโทรตามป้ามาแต่นา ใส่ผ้าไปหาหมอ จะแม่นซาดพี่น้องเอ้ย มีแต่แนว โอ้ย บ่อยากว่า ป้าน่ะออกมือดำนา ของดำน้ำทันได้แล้ว เมื่อเช้านี่ลูกอยู่เมื่อเช้านี่ ปลุกให้ลูกแล้วเมื่อส่ง เมื่อส่งเท่าแม่ อยู่เฮือนน้องแทน ลบเข้ามาแล้วก็มานอน ลุกบ่ได้เลย นักหัวนักกระโตว่าซะ โมเมนสิเป็นไข้ยุงบ่ หิวนอนสองคืนสามคืน งั้นแนวนี้มันก็สิได้ออกไฟกลางคันแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ไฟก็ <laughs> อยู่ผู้เดียว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยขออนุญาตหัวในถอน อยู่ไฟก็อยู่ผู้เดียว เพิ่นเอาถ่านต้มน้ำกินไว้ให้ แล้วก็ขึ้นไปนอนค่ะไฟตัวนั้นก็มอดเลย เฮ็ดอะไรเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันยากยามไห้ยามนา กินน้ำห้อนเมื่อกี้นี่พี่น้อง พักเบรกกินน้ำห้อน มีแต่แนวเนาะพี่น้อง มีแต่แนวโฮม ลูกชาย หลายคนก็ หลายคนก็ให้เฮาใส่เสื้อผ้า ให้เฮาใส่เสื้อผ้าแทนคนน้อยเนาะ เฮาว่าอยากให้สะบือหล่นซะก่อนพี่น้อง จังอยากใส่ <coughs> บ่อยากให้สะบือหล่นจังอยากใส่ เหยียบร้อย เห็นแต่หลังไวๆ ไปหาหมอแล้วพี่น้อง ไปหาหมอกะ บ่แม่นว่าไปโรงหมอดอกพี่น้องบ่แม่นไปโรงหมอไปสุขศาลาดอก ไปหาหมอประจำบ้าน เพราะว่ามันก็ไกลเนาะ คันสิไปโรงหมอกะ คันว่า ไปซักยาหรือว่า เอายามากินบ่ดีขึ้นจัง มื้ออื่นหรือว่ามื้อแลงจั่งสิให้ป้าพาไปหาหมอ พาไปโรงหมอ ตอนนี้ก็อยู่กับลูกชายสองคน โอ้ยชีวิต จะแม่นสาดพี่น้องเอ้ย อันก็ก่อนอื่นเบิดก็ต้อง ขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยเนาะ ที่มีให้น้องแคท และก็ครอบครัวตลอดมาเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ แต่ว่า ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิบ่ได้ค่อยลงคลิปดอกเนาะพี่น้อง มันก็ยากคือนั่นนี่แหละแม่นอยู่ดอกเฮานั่งอยู่ไฟเนาะแต่เฮาต้องได้กินน้ำร้อน เฮาต้องได้กินน้ำร้อนตลอดแต่ตอนนี้น้ำร้อนมันเบิดไปหม้อหนึ่งแล้ว ก็เลย เติมอีกหม้อที่สองบ่ทันได้ฟุบ่ทันได้ผด ยากเท่าใดแฮงก็ยากพี่น้องเอ้ย คันแล้วดำไร่ดำนาก็สิไคอยู่ดอกหญ้าเราก็สิได้เข้ามาอยู่ เพราะว่า มื้อนี้ก็ ให้ซุมเพิ่นออกดำนาวะ เฒ่าแม่ก็เอาน้องแทนเมื่อดำนาน้ำเจใส่แดก เอาน้องแทนให้อันพ่อน้องแทนแม่น้องแทนดำนาคันบ่เอาเมื่อก็บ่ได้ดำทางนั้นก็ได้ ลูกสอ มีแต่ทางยากพี่น้อง ก็บ่ว่ากันเนาะ แต่ว่าเรื่องเรื่องคนน้อย คือบ่ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามด้วยความห่วงใยแหละเนาะพี่น้องแต่ว่า เฮาเฮาเว้าว่า เฮาก็คิดไว้ว่า ให้สะบือหล่นเฮาจัง สินุ่งให้เสื้อนะ เพราะว่า สะบือคนน้อยก็บ่ทันได้หล่นย้านเพิ่นเจ็บหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับลูกชายสองคน บ่ใครไปหาหมอ กินข้าวก็ กินกับปั้นข้าวจี่พี่น้อง เพราะว่า เฮาก็บ่ทันได้อยากกินหยังหลายเนาะ เฮาน่ะอาจสิกินได้อยู่แต่ว่าลูกเนาะเพราะว่าเฮาให้ลูกกินนมเฮา เอฟ ซี หลายคนก็อยากเห็นตอนเอาน้องกินนมเนาะ บ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นหัดดูดเพราะว่าน้ำนมมันก็เริ่ม มีมาแน่แล้ว บีบเห็นแน่เลยพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่า แต่บ่ฮู้ว่าสิน้อยหรือสิหลายน้ำนมกะเพราะว่า เฒ่าแม่เพิ่นเป็นคน กันได้แนวเฒ่าแม่เนาะเว้าเว้าภาษา บ้านๆหรือว่า ฟังง่ายๆเนาะคันคันได้แนวเฒ่าแม่น่ะ น้ำนมอึดพี่น้องเอ้ยอึดน้ำนม อันนี้ก็หักอยู่ไฟสามคืนหักก็เห็นน้อยหนึ่ง แต่เวลาเวลาเพิ่นดูดเพิ่นก็ได้กินอยู่พี่น้อง เฮาก็ ซื้อนมเสริมมาให้ แบบว่าเวลาดูดกินบ่อิ่มแหละ คนน้อยน่ะ เพิ่นอยากหาย การกินอิ่มแล้วก็นอน นอนหลับ ก็ก่อนอื่นเบิดก็ต้องขอบบุญขอบคุณเนาะ ขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนแหละที่คอยติดตามคอยรับชมคอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยคอยถามข่าวตลอด ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดรับชมคลิปน้องแคทในเด้อ เพราะว่าช่วงนี้น้องแคทก็ยังยุ่งยากหลายเนาะบ่ค่อยได้ลงคลิปก็อย่าเฝ้าลืมกันเด้อพี่น้องหรือว่าลงคลิปเก่าๆซ้ำๆก็อย่าเฝ้าเบื่อกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ตาเอ น้องปาร์ตี้ไผก็ห้องแต่น้องปาร์ตี้พี่น้อง ลูกชาย นอนแคง อำลาพระจากไว้เพียงสำนีแหละพี่น้อง สิไล่แมงวันออกแต่มุงให้ลูกก่อน พบกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน ขอบุญขอบคุณถูกกำลังแรงเชียร์แรงใจสบายดี